สวัสดีครับทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ครับเป็นประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งที่เขานั้นกับภรรยา โดนคนทำของใส่ครับต้องบอกเลยว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆกับผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ผมเนี่ยขอใช้นามสมมติว่าคุณเอก คุณเอกเนี่ยได้เล่าให้ผมฟังครับว่าเขานั้นมีประสบการณ์เกี่ยวกับการโดนคนอื่นครับทำของใส่ภรรยาของตัวเอง และมันเป็นของที่หนักมากๆด้วยครับพยายามหาวิธีแก้กันมากมายจนสุดท้ายเนี่ยเกือบจะไม่รอดกันเลย ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังต้องบอกก่อน จะต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังเรื่องราวเรื่องนี้ให้ดีๆ โดยเรื่องราวที่ส่งเข้ามาในครั้งนี้ครับเป็นเรื่องราวของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งชื่อว่าคุณเอกเดิมทีแล้วครับคุณเอกเนี่ยแกทำงานอยู่บนเรือน้ำมันครับไปใช้ชีวิตอยู่บนเรือน้ำมันเนี่ยประมาณสี่สิบห้าวันเลย ตอนนั้นอยู่บนเรือได้ประมาณเกือบเดือนครับพอดีทางบ้านเนี่ยโทรมาบอกว่าภรรยาของเขา ประสบอุบัติเหตุ ขับรถจักรยานยนต์ไปชนกับวัว ซึ่งตอนที่ภรรยาขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี้ ซ้อนหลานไปด้วยครับหลานเนี่ยนั่งมากับภรรยาของเขาแล้วไปชนเข้ากับวัวแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายก็ยังพอที่สามารถขับจากจุดเกิดเหตุเนี่ยกลับมายังที่บ้านได้ มีแผลนิดหน่อยครับ ภรรยาของเขาเนี่ยเจ็บข้อเท้า ตื่นเช้ามาเนี่ยก็เลยรีบไปหาหมอกัน ปรากฏว่าหมอบอกว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้ เอ็นขาด ต้องผ่าตัด ภรรยาของเขาเนี่ยไม่อยากผ่าครับ เลยไปใช้วิธีจับเส้นแบบชาวบ้าน แบบธรรมดาทั่วไปครับที่จะมีหมอประจำบ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยที่เขาจะมีพวกคาถาวิชาอาคมที่พอจะจับเส้นรีดเส้นอะไรกันได้ก็เลยไม่ได้ผ่าตัดครับรอดจากอาการผ่าตัดในครั้งนั้นมา ก็ใช้ชีวิตมาอยู่ประมาณเกือบจะเดือนเห็นจะได้ อยู่ดีๆ ภรรยาของเขาก็มีอาการผอมครับ เรียกได้ว่าภายในสองเดือนเนี่ย น้ำหนักของภรรยาลดมาเกือบยี่สิบกิโล จากเดิมทีที่หนักประมาณหกสิบ ตอนนี้เนี่ย ภรรยาของคุณเอกครับ เหลือน้ำหนักเพียงแค่ สี่สิบถึงสี่สิบสอง เท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นหนังหุ้มกระดูกกันเลย ไปปรึกษาหมอพาภรรยาไปหาหมอหลายที่ โรงพยาบาลใหญ่ๆโรงพยาบาลดังๆ ไปมาหมดครับแต่หมอบอกว่าปกติ ไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนหรือโรคร้ายอะไร นึงมันก็แปลกมาก กับสิ่งที่ภรรยาเขาเป็นเนี่ย มันควรจะเป็นโรคหรือไม่ก็เป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ไปแต่ละครั้ง ก็ตรวจไม่เจอสักโรคหนึ่งเลย ทำให้เขาเองครับกับครอบครัวเนี่ย ต้องโทรปรึกษากันว่าจะเอายังไงดี ไปมาหลายที่แล้ว ที่บ้านเนี่ยก็เลยบอกว่าลองไปหาพระดู ลองไปดูอีกทางหนึ่งเผื่อมันจะช่วยได้ ตอนนั้นเนี่ยก็พาไปหาพระอาจารย์รูปหนึ่งครับ เป็นพระอาจารย์วัดดัง ผมขออนุญาตที่จะไม่บอกก็แล้วกันว่าเป็นวัดไหนอะไรยังไง พระเนี่ยท่านบอกว่า เรื่องนี้ บอกตามตรงเลยโยม อาตมาไม่สามารถทำให้ได้ พระที่ไปหาเนี่ยแกเป็นพระปฏิบัติครับปฏิบัติธรรมแบบเคร่งเลย ลูกศิษย์เนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าถามให้พระอาจารย์ช่วยเนี่ยท่านไม่ช่วยหรอกเพราะว่าท่านไม่ได้มีสายเรื่องอะไรอย่างนี้ท่านเป็นพระนักปฏิบัติเขาจะแก้อะไรแบบนี้ไม่ได้ แต่พระอาจารย์เนี่ยน่าจะรู้แล้วแหละ ว่าแฟนของพี่เนี่ยไปโดนอะไรมาเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมให้เบอร์หมอธรรมไปคนหนึ่งเป็นหมอแบบหมอบ้านๆเลยพี่ลองไปติดต่อดู นี่ก็เป็นข้อเสนอจากลูกศิษย์พระอาจารย์คนนี้ครับ ลูกศิษย์คนนี้เนี่ยแกช่วยพระอาจารย์ทำนู่นทำนี่อยู่ในกุฏินี้ แกบอกว่าเอาเบอร์นี้ไปพี่ลองไปโทรดูติดต่อกันนัดวันอะไรกันไป ปรากฏว่าก็นัดวันครับโทรไปตามเบอร์ที่ลูกศิษย์แกเนี่ยให้มาโทรไปครับตึ๊ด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  ปลายสายเนี่ยบอกว่าเขาเองนั้นเป็นหมอธรรมครับอยู่ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง เขาสามารถช่วยได้ แต่จะต้องพาเจ้าตัวมาด้วยก็ได้มีการนัดหมายกันครับว่าเดี๋ยวจะไปวันไหนอะไรยังไงจะไปถึงประมาณกี่โมงนู่นนี่นั่นอะไร พอไปถึงตามที่วันนัดกันครับ ไปถึงปุ๊บ หมอธรรมคนนี้หรือว่าหมอดูเนี่ยแกก็ทักเลยครับว่า มีคนเอาของไม่ดี เอาขี้เถ้าผีมาโปรยใส่บ้าน เขาเองเนี่ยก็งงแป๊บหนึ่งครับ ขี้เถ้าผี ขี้เถ้าผีคืออะไรก็เลยถามหมอธรรมคนนี้ครับว่ามันเป็นยังไงอะไรขี้เถ้าผี หมอธรรมคนนี้เล่าให้ฟังครับว่า บ้านที่อยู่เนี่ย ที่อาศัยกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ไปโกรธหรือว่าไปมีเรื่องกับใครมาหรือเปล่า เขาก็พยายามนึกครับด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยทำงานอยู่บนเรือตั้งสี่สิบห้าวันกว่าจะได้กลับบ้านมาทีหนึ่งกลับมาก็อยู่บ้านได้แค่สิบห้าวันเท่านั้นเอง เราก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรนี่หว่าแต่ว่าคนที่อยู่ในบ้านภรรยาหรือคนอื่นเนี่ยอันนี้ไม่รู้จริงๆหมอธรรมก็เล่าให้ฟังว่ามีคนเนี่ย ไปเอาผงขี้เถ้ากระดูกพวกผีตายโหงหรือว่าผีที่แบบศพไม่มีญาติที่เขาเผาแล้วเนี่ย เอามาโรยรอบบ้าน เพื่อให้ดวงวิญญาณชั่วร้ายเนี่ยมันสิงสถิต และมันเป็นของอัปมงคลที่ไม่ควรจะมาอยู่ในบ้านเลยด้วยซ้ำไป หมอธรรมแกก็บอกว่าเอาอย่างนี้วิธีแก้เนี่ยมันมีแต่ต้องไปเตรียมของมา เขาเองเนี่ยก็กลับบ้านไปเตรียมข้าวเตรียมของมาครับ ไปซื้อนู่นซื้อนี่ตามที่หมอเนี่ยเขียนเอาไว้ให้ว่าต้องซื้ออะไรมาบ้างหมากพลูธูปเทียนอะไรต่างๆซื้อมาปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็เดินทางไปหาหมอธรรมคนนี้อีกครั้งหนึ่ง ท่านเนี่ยก็ได้มีการทำพิธีอะไรต่างๆให้ครับ ทำพิธีนู่นนี่นั่นสุดท้ายจบด้วยการพรมน้ำมนต์แล้วก็พากันกลับบ้าน กลับมาถึงบ้านเนี่ยอาการก็ไม่ได้ดีขึ้นทันทีหรอกนะครับ มันก็ยังทรงตัวอยู่ เหมือนจะดี แต่มันก็ไม่ดี มันขึ้นขึ้นลงลงครับ เป็นอยู่อย่างนี้มานาน จนเขานั้นเนี่ยครบกำหนดลากลับบ้านพอดี ก็เลยต้องกลับไปทำงาน หลังจากนั้นอีก สี่สิบห้า วันครับ ก็ได้กลับมาที่บ้านเหมือนเดิม ซึ่งในระหว่างที่หายไปทำงานนั้นเนี่ยตลอด สี่สิบห้า วัน ก็มีการโทรคุยกับทางญาติ คุยกับแม่ คุยกับภรรยาตลอดเลยครับว่าอาการเป็นยังไงบ้าง แต่ทุกคนในตอนนั้นเนี่ย พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยครับว่า อาการยังไม่ดีขึ้นเลย ยังเหมือนเดิม พอเขานั้นถึงวันที่จะต้องกลับมาที่บ้านครับ ก็รีบกลับมาโดยทันที มาถึงปุ๊บเนี่ยก็โทรนัดหมอธรรมคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยช่วยดูอีกครั้งครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงยังเป็นเหมือนเดิม ก็โทรนัดไปครับว่าอาจารย์ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปวันนู้นนี้นะครับ ให้ผมเตรียมอะไรมาก่อนไหมอะไรยังไง หมอธรรมคนนี้ก็บอกว่าโอเค ได้ได้เดี๋ยวเตรียมนี่มานะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือแกก็บอกว่าให้เตรียมของมา พอไปถึงตอนนั้นครับ ที่เดินทางไปเนี่ยก็มีคุณเอก มีแม่ของแฟน แล้วก็ตาของแฟนครับ ตอนนั้นไปกันสามคน พอไปถึงบ้านของหมอธรรมคนนี้ครับ หรือว่าหมอดูเนี่ย แกก็เริ่มทำพิธีโดยทันที ตอนนั้นที่ไปเนี่ย เขาก็ห้าสิบห้าสิบแล้วครับ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ไม่รู้ว่าทีแรกที่ทำให้เนี่ย ทำจริงหรือเปล่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะหายหรือไม่ แต่ใจเนี่ยก็อยากจะให้ภรรยาของตัวเองครับ หายจากอาการพวกโรคแปลกๆพวกนี้ เพราะว่าจากที่คนมีน้ำหนักคนมีผิวอวบอิ่มอะไรเนี่ย ตอนนี้ทั้งซูบ ทั้งผอม ดูไม่ได้เลยครับ จากภรรยาคนที่เคยสวยๆเนี่ย ตอนนี้กลับกลายเป็นอีกคน ในระหว่างที่หมอทำกำลังทำพิธีไปนี้ แกก็บอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าวันเดียวแล้วจะจบนะ ยังต้องมาวันอื่นๆอีก เพื่อที่จะซ้ำ ซ้ำของแกเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับว่าความหมายมันคืออะไร ครั้งนี้ที่ไปเนี่ยก็ไปกันแต่เช้าเลยครับ ไปกันถึงปุ๊บเนี่ย แกก็ทำพิธีนู่นนี่นั่นอะไรไป วันที่สองครับ เดินทางมาติดๆเลยกับอีกวันหนึ่ง เขาเนี่ยเดินทางมาในช่วงประมาณหกโมงเช้าครับ หมอธรรมบอกว่าเขาจะทำพิธีตอนช่วงประมาณพระเริ่มบิณฑบาต จนถึงพระกลับวัด เวลาประมาณหกโมงเช้าถึงประมาณแปดโมงเห็นจะได้ วันที่สองแกก็ทำแบบเดิมเลยครับ แต่หมอบอกว่าครั้งนี้ จะลองเรียกสิ่งที่มันแฝงอยู่ในตัวของภรรยาเขาเนี่ย ขึ้นมา หลังจากนั้นแกก็ทำพิธีครับ ในระหว่างที่แกทำเนี่ย เหตุการณ์แปลกๆมันก็เกิดขึ้นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาการผิดปกติของภรรยาเขา ที่อยู่ดีๆก็กรีดร้อง หรือบางครั้งเนี่ยก็ร้องไห้ออกมา หลังจากที่ทำพิธีเสร็จ ภรรยาก็เข้าสู่อารมณ์ปกติ ไม่ร้องไห้ ไม่โวกเวกโวยวายอะไร เหมือนกับตอนแรกที่เดินทางมาถึง หลังจากนั้นเนี่ยหมอธรรมคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกครั้งหนึ่ง เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำแบบนี้ไปถึงกี่วัน แต่ด้วยความที่อยากให้ภรรยาเนี่ยหาย ก็จำเป็นที่จะต้องพามาครับ หมอธรรมก็บอกว่าพรุ่งนี้ให้พามาอีก เดี๋ยววันที่สามเนี่ยจะทำพิธีให้เสร็จเลย หลังจากนั้นก็พากันเดินทางกลับบ้าน กลับไปถึงบ้านก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะเดินทางไปกันในวันพรุ่งนี้ นั่นก็คือเช้าของวันที่สามครับที่จะเดินทางไปหาหมอธรรม พอไปถึงครับแกก็ทำพิธีเหมือนกับวันก่อนๆเลย แต่วันที่สามนี้ หลังจากที่หมอธรรมคนนี้ครับปัดเป่าเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ลองเรียกสิ่งที่ไม่ดีออกมาอีกครั้งหนึ่งครับสิ่งที่มันแฝงอยู่ในตัวของภรรยาเขา ครั้งนี้ ภรรยาของเขาเนี่ยร้องไห้ แล้วก็ดิ้นไปทั่วบ้านของหมอธรรมคนนี้เลยครับ ซึ่งมันแปลกมากๆเมื่อวานว่าแปลกแล้วที่จู่ๆก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะแต่ครั้งนี้ครับหนัก หนักจนชนิดเรียกได้ว่าเหมือนกับภรรยาของเขา มีใครบางคนหรือมีวิญญาณอะไรบางอย่าง แฝงอยู่ในร่างครับ สิ่งที่เธอแสดงออกมามันไม่ใช่พฤติกรรมที่เธอนั้นเป็นปกติ เธอนั้นร้องไห้แล้วก็ดิ้นไปทั่วบ้านของหมอธรรมคนนี้เลยเขาเองกับแม่ของแฟนแล้วก็ลุงเนี่ยก็ช่วยกันมัดครับช่วยกันมัดเธอเอาไว้ หมอธรรมคนนี้เลยบอกว่าเอ็งเป็นใครมาจากไหน ปรากฏว่ามันเป็นเสียงของเด็กครับ มีเด็กแฝงร่างของภรรยาเขาอยู่ เด็กคนนั้นที่อยู่ในร่างของภรรยาเขาเลยก็พูดขึ้นมาว่า เขาเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้มานานแล้ว บังเอิญไปเห็นภรรยาของเขากับหลาน ขับมอเตอร์ไซค์มา เลยอยากจะไปเล่นด้วยกับหลานที่นั่งซ้อนท้ายมาในวันนั้นด้วยความที่ว่าหลานของภรรยาเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วไอ้เด็กที่ตามมาเนี่ย มันเป็นเด็กผู้ชายครับ มันเป็นเด็กผู้ชายที่อยากจะกลับไปเล่นด้วยไอ้เด็กคนนี้มันบอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยไม่ได้สวมสร้อยพระ ก็เลยทำให้รถเนี่ยขับชนแล้วก็ตามกลับไปบ้านด้วยหมอธรรมก็เจรจาประมาณว่ามึงออกไปเถอะมันจะไปอยู่กับร่างเขาได้ยังไงอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ แต่เด็กคนนี้มันไม่ยอมครับ มันมีข้อต่อรอง มันขอต่อรองว่าให้ภรรยาของเขาเนี่ย บวชชีพราหมณ์หรือว่าบวชอะไรก็ได้ให้เขาเจ็ดวัน แล้วหลังจากนั้นมันจะไปผุดไปเกิดหรือจะไปจากร่างของภรรยาเขาเลย ภรรยาเนี่ยก็ตอบตกลงครับว่าได้ ให้เป็นช่วงปิดเทอมเพราะว่าด้วยความที่ภรรยาเขาเนี่ยเป็นครูครับเดี๋ยวช่วงเด็กปิดเทอมเนี่ยว่าจะบวชให้ หลังจากนั้นเด็กคนนี้มันก็ออกจากร่างไปครับหมอทำแกก็ทำพิธีนู่นนี่นั่นอะไรปุ๊บ รดน้ำมงน้ำมนต์กลับบ้านกันไป รุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งครับ เขาเองภรรยาแม่ของภรรยาแล้วก็คุณตา เดินทางมาบ้านของหมอธรรมคนนี้ในวันที่สี่อีกครั้งหนึ่งครับครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าหมอธรรมบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะทำพิธีพาเด็กไปส่งที่วัด แต่เหมือนกับว่าหมอธรรมคนนี้บอกว่าที่ดินแถวบ้านภรรยาเขาเนี่ย มันเคยเป็นที่ร้อนมาก่อนหรือเปล่า เขาเองก็งงครับว่ามันคืออะไรที่ร้อน สุดท้ายเนี่ยแม่ของแฟนก็เล่าให้ฟังครับว่าญาติของเจ้าของที่ดินเนี่ย แย่งกันไปมาแย่งนู่นแย่งนี่แม่เจ้าของที่ดินรู้ว่าจะโดนโกงเลยไปทำของไม่ดีใส่ ไปเอาพวกเถ้ากระดูกอะไรเนี่ยที่หมอธรรมคนนี้ทักนะครับ เอามาโรยไว้รอบบ้านเลยเพื่อให้คนที่จะได้สมบัติพื้นที่ดินตรงนี้เนี่ยมันอยู่ไม่ได้ครับที่ดินตรงนี้มันจะร้อนมันจะร้อนรุ่มมันจะมีอาถรรพ์อะไรนู่นนี่นั่นเขาเองเนี่ยก็ถึงกับบางอ้อเลยครับว่าอ๋อที่ที่แรกหมอคนนี้ทักว่าที่บ้านเนี่ยมีใครทำอะไรหรือเปล่าทำไมมันดูแปลกๆอะไรยังไงจากที่แรกเลยคุณเอกคิดว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่ดินอาถรรพ์ของบ้านตัวเองหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ครับไปไปมาๆแล้วมันพลิกเลยมันเป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่อยากจะตามไปเล่นด้วยกับหลานเขานั่นเองและในวันนี้ครับหมอทำก็ทำพิธีอะไรก็ไม่รู้ให้ครับนู่นนี่นั่นรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแต่ว่าคุณเอกเนี่ยไม่สามารถที่จะอธิบายได้ครับว่ามันเป็นยังไงเพราะมันคือขั้นตอนที่หมอทำเนี่ยห้ามบอกห้ามเผยแพร่ครับ หลังจากนั้นมาครับอยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆภรรยาของเขาเนี่ยก็มีอาการปกติครับ ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับจากที่ซูบผอมผิวคล้ำ ก็เริ่มกลับมามีน้ำมีนวลอีกครั้งหนึ่งครับ น้ำหนักค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นคนปกติได้ครับซึ่งที่ผ่านมาตลอด หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ภรรยาเขาเนี่ยก็ได้มีการไปบวชตามสัญญากับเด็กคนนั้นเอาไว้ครับว่าถ้าเกิดช่วงเด็กปิดเทอมเนี่ยเดี๋ยวจะบวชให้ พอบวชอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งครับ เขาได้คิดว่าทุกอย่างเนี่ยน่าจะกลับมาสู่โหมดปกติแล้วภรรยาน่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนทั่วๆไป แต่มันไม่เป็นอย่างนั้นสิครับ เพราะหลังจากนั้นไม่ได้ไม่นาน อยู่ดีๆภรรยาก็เกิดอาการ กลับมาอีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยมันหนักกว่ารอบแรกซะอีกรอบแรกว่าหนักแล้วว่าสุจู่มันซูบผอมไป รอบสองในครั้งนี้ครับ หนักสุดๆทีนี้ก็เลยไปหาพระครับ พระก็เลยบอกว่า โอ้โยม เฮ้ยอาตมาไม่อยากจะพูดเลยว่าภรรยาของโยมเนี่ย โดนตายายมโนรา เขาเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรครับก็เลยโทรไปหาแม่ปรึกษาแม่ครับว่าจะยังไงดีเนี่ยแฟนเป็นอย่างนี้อีกแล้ว ซึ่งแม่ก็บอกว่าให้ไปหาเช่าท้าวเวสสุวรรณเอามาให้ภรรยาของเขาเนี่ยได้ลองใส่ดู แต่ตอนนั้นที่เขาไปเช่าท้าวเวสสุวรรณครับตอนที่เดินทางไปถึงเนี่ยไปยังวัดที่ใกล้ที่สุด ไปเจอองค์ท้าวเวสสุวรรณแค่สีดำเงินครับเหลือองค์สุดท้ายเลยเขาจึงตัดสินใจเช่าครับเช่ามาวางบนหัวนอนของภรรยาหวังว่าจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป หลังจากนั้นก็พาไปหาญาติอีกคนนึง แกเนี่ยเป็นตาหลวงครับ ให้แกดูให้ ตาหลวงแกเนี่ยก็เอาไม้หวายครับจิ้มไปทั่วร่างของภรรยาเขาเลยจิ้ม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 จนเสร็จครับแกบอกว่า ภรรยาเองโดนทำของใส่แล้วแล้วอยู่ดีๆครับเธอเนี่ยก็กรีดลั่นออกมาเลยครับกรีดออกมาอย่างไม่มีสาเหตุกรีดกรีดได้สักพักหนึ่งแล้วก็หมดสติไป เขาเองก็งงครับ ตาหลวงแกก็งงเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆ ภรรยาของเขา ถึงกรีดขึ้นมา ตอนนั้นเนี่ยเธอหมดสติไป พยายามปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น จนเขาเนี่ยต้องให้ทุกคนครับที่อยู่ตอนนั้นเนี่ยช่วยกันอุ้มร่างของภรรยาเขาเองเนี่ยครับ ขับไปใส่ที่รถเพื่อที่จะพากลับไปบ้าน พอกลับมาถึงบ้านครับเหมือนกับภรรยาเขาเนี่ยจะมีอาการตื่นดีขึ้น แล้วก็บอกว่าไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเมื่อสักครู่นี้ทำอะไรลงไป รู้เพียงแค่ว่าตาหลวงแกเอาไม้มาจิ้ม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  และหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็หายไปเลยครับเหมือนกับเป็นภาพตัด คล้ายๆกับมีใครเนี่ยมาดึงเธอออกจากร่างของตัวเอง เธอไม่รู้ตัวเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น พอกลับมาถึงบ้านครับก็พากันนั่งดูทีวีทำนู่นทำนี่ไป ในระหว่างที่กำลังนั่งดูทีวีอะไรอยู่นี้นะครับคุณเอกเนี่ยก็สังเกตอาการผิดปกติของแฟนได้อย่างหนึ่ง เธอไม่เหมือนเดิมครับ ไม่เหมือนกับคนก่อนๆไม่เหมือนกับภรรยาคนเดิมที่เคยเป็น หลังจากนั้นเนี่ยพอดูทีวีอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้านอนในระหว่างที่นอนกันไปนี้ อยู่ดีๆครับ ภรรยาของเขา ชักตาเหลือก ลิ้นเนี่ยจุกปากเลยครับดิ้นอึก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 อยู่ จนเขาเองเนี่ยต้องรีบวิ่งไปเรียกพ่อกับแม่ครับแล้วก็พี่ของแฟนมาช่วยกัน พากันหามร่างของภรรยาเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลครับตอนนั้นเนี่ยเธอเนี่ยดิ้นแล้วก็ลิ้นเนี่ยจุกปากแบบเหมือนคนกำลังจะขาดอากาศหายใจกำลังจะเสียชีวิตแล้ว แต่พอไปถึงที่โรงพยาบาลครับ หมอตรวจดูอาการนู่นนี่นั่นไปปุ๊บปุ๊บ หมอบอกปกติครับไม่ได้มีอาการแทรกซ้อนอะไรเพียงแค่คนไข้เนี่ยชักหลังจากนั้นเขาก็เหมือนกับจะฉีดยาตัวหนึ่งให้แล้วก็กลับมาเป็นปกติ พอตรวจดูนู่นดูนี่ หมอก็ยืนยันคำเดิมครับว่าไม่มีภาวะแทรกซ้อน ไม่ได้มีโรคอะไรเลยซึ่งภรรยาของเขาเองก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรด้วย มันก็แปลกมากครับ แปลกจริงๆ หลังจากนั้นก็พากันออกมาจากโรงพยาบาล ออกมาปุ๊บเนี่ยก็กลับมาบ้านครับ เช้ามาเนี่ยก็พากันขับรถไปหาตาหลวงให้แกรักษาให้ ขับไปงี้ทุกวันครับจากบ้านของภรรยาไปหาบ้านของตาหลวงเนี่ยประมาณห้าสิบกว่ากิโลได้ไปกลับไปกลับอยู่อย่างนี้ราวๆเกือบจะหนึ่งอาทิตย์ครับ มันก็เริ่มเบาลงเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อาการกรี๊ดเนี่ยยังเหมือนเดิมยังคงเป็นแบบนี้เกือบจะทุกวัน เวลาอยู่บ้านเนี่ยเขาจะสังเกตเห็นอาการอย่างหนึ่งของภรรยาได้ คือระหว่างถ้าเกิดนั่งดูทีวีกันอยู่นี้ อยู่ดีๆเธอจะลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมายืนตรง แล้วก็ตะโกนกรี๊ดออกมาเลยครับอ้าเสียงเนี่ยดังลั่นบ้าน จนทุกคนเนี่ยงงกับอาการของภรรยาเขาครับที่เป็น แต่พอเวลาไปหาตาหลวงทีไรเนี่ยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่แปลกมากๆครับ ถ้าเกิดว่าภรรยาของเขาได้ยินคำว่าเดี๋ยวจะไปหาตาหลวงเนี่ย เหมือนอาการทุกอย่างเนี่ยครับมันจะค่อยๆเบาลงเบาลง มันก็น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับถ้าจากที่เขาสังเกตดูเนี่ย คล้ายๆกับว่าบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวของภรรยาเขาเนี่ย มันเหมือนกับจะกลัวครับเหมือนกับจะกลัวตาหลวงคนนั้น จนมีวันหนึ่งครับ ก็ได้พาภรรยาเนี่ยไปหาตาหลวงตามปกติ อยู่ดีๆครับแกก็เอาไม้หวายเนี่ยจิ้มจิ้มจิ้ม ภรรยาของเขาก็ชักเกร็งเลยครับคราวนี้ชักเกร็งแล้วก็กรี๊ดลั่น ตาหลวงเนี่ยแกก็ไม้หวายจิ้มจิ้มตลอดครับ หลังจากนั้นครับ ภรรยาเขาเนี่ยก็หยุดชัก แล้วก็พูดขึ้นมาครับว่าเจ็บเจ็บเจ็บพอแล้วเจ็บเจ็บ แต่เขาเองเนี่ยงงเหมือนกันครับ ว่าเธอนั้นร้องว่าเจ็บอะไร เพราะว่าตาหลวงแกเอาไม้หวายจิ้มเบาๆครับ คล้ายๆกับว่าแค่สะกิดสะกิดแบบจิ้ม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  แต่ภรรยาของเขาร้องราวกับว่าโดนเอาไม้หวายเนี่ย จิ้มจนเนื้อทะลุไปแล้ว ภรรยาของเขาเนี่ยร้องเจ็บปวดด้วยอาการที่แบบน่าหดหู่ น่าสงสารมากๆเขาเนี่ยไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วจริงๆครับไม่มีหนทางอื่นเลยบอกตามตรงเลยครับว่าไม่อยากจะเห็นภาพภรรยาเนี่ยเป็นอะไรไปมากกว่านี้แล้ว หนทางอะไรต่างๆที่ใครว่าดีใครที่ว่ารักษากับคนคนนี้หายเนี่ยก็อยากจะพาไปครับแต่ครั้งนี้เนี่ยขอลองรักษากับตาหลวงดูก่อนส่วนหมอธรรมคนก่อนนั้นเนี่ยพิสูจน์ได้แล้วครับว่าหายไปพักหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำให้หายขาดได้เขาก็เลยไม่ได้กลับไปหาหมอธรรมคนนั้นครั้งนี้เนี่ยขอลองที่ใหม่ดูปรากฏว่าตาหลวงเนี่ยแกก็ทำอย่างนี้ให้มาเกือบจะสองอาทิตย์ครับ จนแกพูดประมาณว่า ในตัวไม่มีอะไรแล้วนะตอนนี้ แต่ที่บ้านเนี่ยดิ มันยังมีอยู่ แกก็เลยบอกว่าแกจะอาสาครับ จะมาทำพิธีปัดเป่าให้ที่บ้านเลย แกพูดประมาณว่า เหมือนมีคนไม่ชอบฝ่ายของภรรยาเขา คล้ายๆกับว่า คู่อริหรืออะไรนี่แหละยังเอาของไม่ดีเนี่ยมาปล่อยไว้ที่บ้านตลอด พอตาหลวงแกเดินทางมาถึงที่บ้านครับเพื่อที่จะทำพิธี แกพูดตรงนั้นเลยครับว่า มันเอาของมาปล่อยไว้หน้าบ้านมึงอีกแล้ว ฝ่ายของภรรยาเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าญาติเนี่ยที่อยู่กันไม่ห่างกันมากเนี่ย คือแบบทะเลาะกันคล้ายๆกับว่าแบบไม่ลงเอยกันคล้ายๆกับว่าผิดใจกันหรือว่าไม่ได้ผลประโยชน์ร่วมกันอะไรกันประมาณนี้ ตาหลวงแกก็บอกว่าโอ้โห นี่น่าจะหนักเลยนะเนี่ย ผีเต็มเลยตรงนี้หลังจากนั้นครับต้องทำพิธีอะไรบางอย่างแต่พิธีที่เป็นพิธีใหญ่ๆหน่อยนะมันถึงจะพอช่วยได้ หลังจากที่ตาหลวงแกกลับไปแล้วครับ ก็มีการปรึกษากันภายในบ้านครับว่าจะเอายังไงดีจะทำอะไรยังไง เหมือนกับว่าแม่ของภรรยาเนี่ยครับ เขาบอกว่าอืมถ้างั้นเรา ทำบุญครั้งใหญ่เลยดีกว่า จัดพิธีครูหมอโนราเลย เพราะว่าฝ่ายของภรรยาเขาเนี่ยครับมีตายายโนราตอนนั้นเองเนี่ยแม่ของภรรยาเขาก็เลยบอกว่าถือโอกาสดีเลยทำบุญใหญ่เลยดีกว่า งานวันนั้นเนี่ยก็มีการตั้งโรงโนราครับมาตั้งเวทีอะไรกัน แต่ด้วยความที่ว่าบ้านของภรรยาเนี่ยเขาไม่ได้มีร่างทรงครับก็เลยต้องไปหาคนที่จะทรงตายายโนรา วันแรกกับวันที่สองเนี่ยก็ปกติดีครับเริ่มทำพิธีอะไรกันก็ไม่มีอะไรที่แบบเป็นเรื่องแปลกๆอะไรเกิดขึ้นมาเลย จนกระทั่งในวันที่สามนี้ครับ ปรึกษากันว่า ภรรยาของเขาเนี่ย อาจจะเป็นร่างก็ได้นะ เอามานั่งแล้วก็ลองเรียกให้ภรรยาเขาเนี่ย ดูครับลองมานั่งในพิธีดู ปรากฏว่าตอนที่ทำพิธีเนี่ย แฟนเขานั้นดิ้นครับ ดิ้นเหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยมาสิงร่าง ทีแรกคิดว่าตายายโนราจะมาครับ แต่ไม่ใช่ครับมันกลายเป็นของอัปมงคลครับเป็นวิญญาณสัมภเวสีที่แฝงร่างอยู่ในตัวของภรรยาเขา ตอนนั้นทำพิธีเนี่ยคนดูอยู่เป็นร้อยเลยครับ ภรรยาเขาเนี่ยนอนดิ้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 นแล้วก็เหมือนกับว่าร้องโวกเวกโวยวาย เขาเองกับญาติเนี่ยพากันจับตัวเอาไว้แล้วก็พวกมโนราเนี่ยเขาก็เป็นร่างทรงร่างทรงตอนนั้นเนี่ยก็มีการทำพิธีเรียกเจ้าของวงมโนรามาขับไล่ครับมาขับไล่ไอ้สิ่งชั่วร้ายวิญญาณชั่วร้ายเนี่ยที่มันแฝงอยู่ในร่างของเมียเขาออกไปครับแต่กว่าจะออกได้เนี่ยก็ปาเข้าไปเกือบสองชั่วโมงเลยที่ตอนนั้นเนี่ยวุ่นวายมากๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผ่านไปประมาณสองชั่วโมงครับ ภรรยาของเขาเนี่ยก็เหมือนกับจะไม่มีอะไรแล้ว แต่ ของไม่ดีเนี่ยยังแอบอยู่ที่บ้านอยู่ครับ ยังคงมีขี้เถ้าคนตายอยู่ มีคนเอาแอบมาโปรยไว้ ร่างทรงมโนราเนี่ยบอกว่าวันนี้ไม่สามารถทำให้ได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาทำพิธีให้พร้อมกับจะพาทวดคนหนึ่งมาช่วยทำพิธีตรงนี้แบบปัดเป่าสิ่งไม่ดีนี้ออกไปเช้าวันรุ่งขึ้นครับร่างทรงคนนี้เนี่ยก็ได้เรียกทวดมาด้วยเพื่อที่จะมาไล่ของไม่ดี ก็พากันเดินไปทั่วรอบพื้นที่ของบ้านภรรยาเขา ทวดที่มากับร่างทรงเนี่ยก็บอกว่า ท้าวเวสสุวรรณที่เขาบูชามาเนี่ย มันไม่ถูกกับเมียเลย ไม่หายสักที เขาบอกว่ามันมีสีดำ มันไม่ดีแล้วผีในบ้านเนี่ยเป็นยี่สิบกว่าตัว นั่งอยู่ตรงนู้นตรงนี้ยืนตรงนู้นตรงนี้เต็มบ้านไปหมดเลย อยู่กันไปได้ยังไง ทวดแกเนี่ยก็เหมือนกับว่าก็ทำพิธีไล่ครับทำพิธีขับไล่พวกวิญญาณพวกนี้ที่มันนั่งกันอยู่เต็มบ้านเนี่ย ขับไล่ออกไปครับ แล้วก็จับเอาภรรยาเขาเนี่ย นั่งแล้วก็ทำพิธีไล่ของไม่ดีเนี่ยที่ภรรยาเนี่ยออกไปด้วยครับซึ่งในระหว่างที่กำลังทำพิธีกันอยู่นี้เนี่ยมันก็มีพวกพี่ป้าน้าอาบ้านละแวกข้างเคียงเนี่ยก็มานั่งดูด้วยครับว่าเขากำลังทำนู่นนี่นั่นอะไรกันและที่จุดพีคไปกว่านั้นครับ วันนี้ที่กำลังทำพิธีอยู่เนี่ย คนที่ทำของใส่ภรรยาเขาทำของใส่บ้านของภรรยาเขาเนี่ย มานั่งดูด้วยครับมานั่งดูการทำพิธีในครั้งนี้ด้วยว่าทำยังไงอะไรยังไง หลังจากนั้นเนี่ย ทวดเนี่ยแกก็ถามเลยครับถามกับภรรยาเขานะครับว่าไอ้ร่างที่แฝงอยู่ในตัวของภรรยาเขาเนี่ย ใครเป็นคนส่งมา ใครเป็นคนสั่งให้มา ไอ้ผีที่มันแฝงอยู่ในตัวของภรรยาเขาเนี่ยนะครับ ก็บอกว่า คนที่ชื่อจุดๆๆๆเนี่ย เป็นคนทำ มีสี่คน รวมหัวกัน แถมผีมันยังบอกว่า มันไม่อยากทำ มันอยากจะกลับไปกินเจ้าของที่ทำมา ผีมันบอกว่าสี่คนนี้เนี่ย ร่วมมือกันไปจ้างหมอผี ทำของใส่พวกครอบครัวของภรรยาเขาเพราะว่าอิจฉา หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เพ่งเล็งไปที่สี่คนนั้นครับ ที่มานั่งทำพิธีด้วยกัน อยู่ดีๆสี่คนนี้ครับที่เป็นญาติของพวกเขาเนี่ยก็ลุกเดินหนีออกไปเฉยเลยครับ ชาวบ้านอะไรต่างๆเนี่ยก็พากันโหครับโหมึงใจดำนู่นนี่ว่าอะไรตามท้ายกันไป หลังจากนั้นโทษแกก็ทำพิธีขับไล่อะไรให้ครับแกก็ได้แนะนำครับว่าให้ภรรยาของเขาเนี่ยไปเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนชื่อเล่นเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับให้กลายเป็นคนใหม่ไปเลยเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือเกิดขึ้นกับคุณเอกนี่แหละครับเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วพอสมควรคุณเอกเนี่ยบอกว่ามันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆครับกับการที่ภรรยาเนี่ยโดนทำของใส่ เขาเนี่ยหลงทิศทางไปเยอะมากครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับภรรยาเขาเพราะไม่รู้มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงไหนจากทีแรกที่ดินผืนนี้ก็มีเรื่องอาถรรพ์ที่ว่าพี่น้องกันเองเนี่ยทำของบนพื้นที่ดินแล้วยังจะมีวิญญาณสัมภเวสีของเด็กเนี่ยตามกลับมาอีกมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนบอกไม่ถูกเลยครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรน่าจะเป็นเพราะว่าภรรยาของคุณเอกเนี่ยแกไม่ได้ใส่พระแล้วช่วงนั้นเนี่ยดวงตกด้วยคุณเอกบอกว่าพยายามไปหาที่แบบที่เขาดังๆกันหลายที่พอสมควรครับไปมาหลายที่แต่ก็ไม่หายแต่ที่มาเล่าให้ฟังในครั้งนี้เนี่ยก็คือคัดมาแต่ที่ที่แบบพีคๆจริงๆเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปมาหลายที่จริงๆครับคุณเอกบอกว่าไปไม่ต่ำกว่าหกที่เลยผมก็เลยถามคุณเอกครับว่าแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยญาติที่เขาทำของใส่ภรรยาเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรยังไง คุณเอกก็ได้อัปเดตให้ฟังครับว่าของที่ทั้งสี่คนที่ญาติสี่คนเนี่ยทำของใส่ภรรยาเขา เหมือนกับว่าของนี้ครับ ได้กลับไปหาคนที่ทำเหล่านั้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยผ่านมาเกือบสองเดือนครับ อาการเนี่ยดีขึ้นมากดีขึ้นกลับมาเป็นตามปกติเลยครับ ตอนนี้เนี่ยภรรยาสามารถไปสอนเด็กๆที่โรงเรียนได้ตามปกติแล้วเพราะเมื่อก่อนเนี่ยสอนเด็กไปแล้วก็จะมีอาการเกร็งแล้วก็กรีดขึ้นมาจนผอ.เนี่ยต้องบอกว่าให้ภรรยาเนี่ยลาไปรักษาตัวก่อนคือมันหนักจริงๆครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะให้เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับภรรยาเลย มันทำใจลำบากครับถ้าต้องเห็นคนที่เรารักเนี่ยจากไป ด้วยการโดนทำของใส่ด้วยมนต์ดำด้วยของอวิชชาอะไรแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่สยองขวัญมากๆที่คุณเอกกับภรรยานั้นได้พบเจอ ผมเชื่อนะครับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำของในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังคงมีอยู่นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยที่ทางแพทย์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถอธิบายได้ ผมว่าเรื่องราวแบบนี้ไสยศาสตร์เนี่ย น่าจะอธิบายได้ดีที่สุดครับ สำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไป ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญเรา คือพวกเดียวกันครับ ใครมีประสบการณ์หลอนๆสามารถส่งมาได้ที่ Facebook Fanpage nuenglc ผมยังรออ่านเรื่องราวของคุณอยู่ สำหรับในค่ำคืนนี้ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ
Tilly, tilly, ball, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.